สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ ก็เขตนี้ เดี๋ยวเราก็เตรียมเรือนะครับ เตรียมเรือ เดี๋ยววิดน้ำก่อน เราไปแลอวนที่เราดักไว้นะครับเพื่อนๆ ไม่รู้อีเข้าไม่เข้าเพื่อนๆ น้ำก่อน น้ำจากหูในเรือเพื่อนๆ ฝนตกไป 3 คืนเนี่ย เดี๋ยวตัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราดักอวนจะหมานหรือไม่หมานครับเพื่อนๆ จมเลย อย่าจมเลย วิดน้ำไปก่อน วิดน้ำไปก่อน วิดน้ำไปก่อนเพื่อนๆ ไปลุ้นกันเลยครับเพื่อนๆ ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับ เราดักในบ่อธรรมชาตินะครับ เอีย โอ้ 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 เปียก เปียก เอีย ตังปลาลังวะ ติดไม่ติดเพื่อนๆ มาลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้ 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 ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ ติดมาแล้วครับหนึ่งตัว แต่ว่าขออภัยเพื่อนๆ ครับ ถ่ายทำคนเดียว เราให้เพื่อนๆ ดูกันไปกับเราเลยนะครับ ลุ้นกันไปพร้อมๆ กันนะครับ ว่าติดหลายตัวไหม ก็ถ่ายทำคนเดียวนะครับเพื่อนๆ นู่น อุ้ย นู่นตัวหนึ่งแล้ว โอ้ย อุ้ยยะ อุ้ยยะ นู่นเพื่อนๆ ดูนะ นู่นไกลๆ นู่น ก็ติดหลายตัวแล้วกันเลย ตัวเติบนะครับ พอได้แกงแล้ว โอ้ เนี่ยเพื่อนๆ ดูนะ มันก็ธรรมดา ถ่ายทำคนเดียวนี่เพื่อนๆ มันก็ปรับตัวตะกี้แล้วนะ แต่ว่าเราจำเป็นนะครับ เราว่า เนี่ย อันนี้สองตัว โอ้ หลายตัวอยู่นะครับเพื่อนๆ ที่เห็นมาแล้ว ก็ตัวใหญ่ดี เพื่อนดู โอ้ย โอ้ย ยา ไอ้นี่ก็เย้ย โอ้ย โอ้ เพื่อนๆ ดู อ้าย โอ้ ได้จังอู้แล้วเพื่อนๆ สำหรับเขตนี้ อุ้ย ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆ ปลุกหลาว ปลุกหลาว อุ้ย ปลานิลล่างขึ้นมากองเลย โอ้ โอ้ย ปลาบอก ปลาบอก เพื่อนๆ ดู ปลาบอกโดดเข้าเรือเลย ปลาบอก ไอ้ยา ตกใจซะ ตกใจ โอ้ย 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 ของขาด ไอ้ยา เฮ้ย เพื่อนๆ ดู ติดรอดเลย โอ้ย โอ้ย โดดขาด โดดขาด โอ้ ไอ้นี่ปลากลับติดแล้วเพื่อนๆ โอ้ยยา ลูกขาด โอ้ยยา ไอ้เลยเพื่อน ติดแน่นตึกเลย มันเป็นปลานิลนะครับ มันเป็นปลานิล อุ้ยยา ดูอะเพื่อนๆ ดูอะแก อุ้ยยา ติดจังเพื่อนๆ ดู อุ้ย เป็นก้อนเลย โอ้ย ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ อย่าเลยเพื่อนๆ จะปลุกกาดเพื่อน เออ ปลุกหลาว ปลุกหลาว เนี่ยพอได้แกงครับ หัวหน้าถิ่นกลึง หรือดักกะมาถิ่นกลึงติด อย่านี่ปลาลาด ปลาลาดก็ติด ไอ้ยา โอ้ ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆ ปลุกกาดเลย ปลาลาดกับตำส้ม ตำส้ม นี่ปลาลาดก็ตัวแค่ได้เพื่อนๆ ดู อย่า ไม่น่าเชื่อ ดู อุ้ย ปลุกกาดเพื่อนๆ โอ้ย นู่น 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 กาพื้นเม็ด ไม่น่าเชื่อ ติดกาพื้นเลย นี่ปลากลับ ปลาหมอช้างเหยียบ ครับเนี่ย อันนี้ก็คือปลาหมอช้างเหยียบก็นาทีเดียวได้เพื่อนๆ ก็ไม่ใช่ว่าตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ดี เนี่ยก็คือการหากินตามภาษา วิถีของคนบ้านๆ นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยก็อยู่ ก็เป็นแบบเนี้ย ก็หัวเช้าๆ ก่อนที่เราไปทำงานเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย เหลือแต่ปลาบอกโดดเข้าในเรือเลย ไม่น่าเชื่อ โอ้ ปลาบอกก็ตัวใหญ่อยู่ พอได้กับข้าวแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็อนุญาตเพื่อนๆ เก็บอวนก่อน มาได้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับเพื่อนๆ เรามาลุ้นกัน ขึ้นมาแล้วนะครับ อุ้ยยะ เนี่ยเพื่อนๆ ดู โอ้ โอ้ย ขึ้นมาเป็นก้อนเลยครับเพื่อนๆ โอ้ก็ได้มากอยู่นะครับเพื่อนสำหรับเคสนี้ก็จัดว่าม่านนะครับม่านเนี่ยเพื่อนๆลักษณะก็เป็นแบบนี้เพื่อนๆดูนะ ได้เพียบเลยนะครับ ก็สำหรับเคสหน้าปลานะครับเพื่อนๆก็ผมก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเคสหน้าเราก็เจอกันไหมนะครับ จากสวน สมมุ่ง Channel นะครับ ผมขอฝากอย่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ